สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ มาพบกับ Thip how to tips นะคะ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆทำอะไรกันเอ่ย <laughs> มาค่ะ วันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆลบ เอ่อภาพพื้นหลังนะคะของภาพนั่นเองนะคะ ทุกคนแบบขั้นเทพนะคะทำง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนไปใช้โปรแกรมนี้กันค่ะ เอ๊ะ จะบอกว่าเป็นโปรแกรมได้ไหม ก็น่าจะได้มั้ง แต่ว่าเข้าไปพิมพ์ที่ไปที่ Google เลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องโหลดนะคะ ไม่ต้องดาวน์โหลดนะคะ ไปพิมพ์ที่ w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  dot remove นะคะ อ้าว M ค่ะ M <laughs> โอเค จากนั้นก็กดค้นหานะคะ เราก็จะเจอคำว่า remove background นะคะ ทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะคะ อ้าว กดสิคะ <laughs> โอเค จากนั้นนะคะ เราก็ไปเลือกรูปภาพนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น remove bg นะคะ ทุกคนก็ background นี่นะคะ ไปที่ upload นะคะ image นะคะ ไปอัปโหลดรูปภาพได้เลย กดเข้าไปนะคะ จากนั้นเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะคะ ฟึบนะคะ แล้วก็เขาจะคำนวณอัตโนมัติให้เราเลยนะคะ จะลบพื้นหลังให้เราหมด เสร็จสรรพเรียบร้อยนะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ง่ายไหมคะ โอ้ยง่ายมากค่ะทุกคน จากนั้นกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ภาพของเราก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไปอยู่ในที่ที่ภาพดาวน์โหลดนะคะ โปรแกรมดาวน์โหลดนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ไหนลองไปดูดูสิ อยู่ตรงไหน อืม อยู่ตรงไหน นานมาแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ภาพดาวน์โหลดของเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ทุกคนก็ ถ้าใครที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไม่เข้าใจจริงๆโปรแกรมเนี้ยสามารถทำอย่างอื่นได้เพิ่มเติมภาพ background พื้นหลังได้นะคะ เพื่อนๆลองเข้าไปเล่นดูกันนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังอาจจะ เอาเข้ามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่ต้องการลบพื้นหลังอย่างเร่งด่วนนะคะ ทุกคน บอกเลยว่าโปรแกรมนี้นะคะ remove bg เนี่ยนะคะ remove ก็จะเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์ได้รวดเร็วทันใจนะทุกคนสำหรับคนที่ชอบลบพื้นหลังหรือเอาภาพไปทำแบบตกแต่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดกระดิ่งให้กับทิปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขทุกคนเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ